แมงทับพลูชาแนลนะฮะเนาะก็ช่างตั้มก็ได้เทพื้นปูนทรายไปนะฮะเนาะ พื้นห้องครัวนะฮะเนาะ ลุงหวังก็ช่วยอีกคนนะฮะพี่เจนจิราชาแนลก็มานะพี่แดงนะครับพี่แดงเจนจิรา ก็โอเคนะมาให้กำลังใจกันนะ FC เราก็ไปลุยกันต่อเลยนะฮะ
เอาละทีนี้แจ๋ว
แจ๋วแจ๋วมาแล้วนะ
ถึงไหนแล้วแมงทับภู
มานะ กำลังพื้นเทพื้นทรายนะฮะนะ
ครับผม มาเยี่ยมมายามหลังจากผมแอบหลับมาประมาณ
มา
3-4 ชั่วโมงนะฮะ
อ๋อยังไม่ได้นอนเลยเหรอ
ครับ
อดได้คลิปเลยหลับ3-4 ชั่วโมงอดได้คลิปเลย
ครับผมไปหลับมาครับ
หลับมาแล้ว
ครับผมนอนเพิ่งตื่นครับ
เมื่อคืนนี้ทำไมเมื่อคืนนี้ไปทำอะไรมาถึงได้นอนหลับกลางวัน
เดี๋ยวนะคะ
หยอกหยอกหยอกผมก็อยู่นี่แหละ
แป๊บนึงนะคะหลับได้ตัวไหนมา
ผมไม่ได้หลับหรอก
ได้ตัวดีสวยๆไหมคะ
ผม แกล้งแมงทับภูฮะ
จริงเหรอฮะ
แกงไหมครับคร
ครับผมโอ้โหทำ
ู นึกว่าจะได้ตัวเด็ดๆมานะคะสวย
เตรียมเทพื้นบ่นี่
เทพื้นเทียมใช่
ซีแพคมาลง วันนี้บ่
วันนี้นะฮะ
ซีแพคมาลงเลยนะฮะ FC
อย่าหลับนะนายโพธินะ
นะ
ฮะ
ช่วยกันนะ
เดี๋ยว
อย่าหลับนะมาช่วยกันนะครับ
ผมมาช่วยให้กำลังใจ
ให้กำลังใจช่วยลงไม้ลงมือได้ไหม
ได้ไหม ส่งใจ
ถ้ามาให้กำลังใจไม่ต้อง
ลงไม้ลงมือได้ไหม
ได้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 
มา
ให้กำลังใจเฉยไม่ต้องมาท่านเจ้าบอก
เดี๋ยวเราต้องช่วยแล้วล่ะ FC
ต้องช่วยนะคะต้องช่วยนะ
นะฮะเดี๋ยวจะมาเกลี่ยปูนช่วยนะฮะตอนซีแพคมา
ร่วมด้วยช่วยกันนะคะหลายคนนะคะ
ครับผม
งานถึงจะสำเร็จ
รอก่อนฮะซีแพคยังไม่มานะ
รอก่อน
นะคะลุงหวางนะคะ
นี่ฮะลุงหวางก็เทแล้วฮะเนาะ เพราะว่าผมเทไม่เป็นนะฮะเนาะ
เดี๋ยวเริ่มแล้ว
โอ้โหห้อง
เกลี่ยดินนะคะ
เฮ้ยแมงทับ
ฮะ
คอมเมนต์ FC เขาคอมเมนต์มาเหมือนกันหมดเลย
ว่า
ห้องครัวทำไมมันดีกว่าบ้านเหรอสัน
อย่างนี้แหละ
สงสัยแมงทับภูจะไม่นอนบ้านผมนอนห้องครัวแล้วมั้ง
ไม่ผม
เขารักการทำกับข้าวไง
เอาเน้น
เขาเน้นห้องครัว
คือ
ผมเน้นห้องครัว
ห้องครัวนี่
ใช่
คือชีวิตจิตใจ
ใช่
นะฮะโอ้โห
หัวใจของพระครู
ห้องนอนยังไงก็ได้นะห้องนอนนะ
ยังไงก็ได้นะครับขอให้ห้อง
ใช่
เขาถึงต้องนอน
ครัวแจ๋วไว้ก่อน
แจ๋วไว้ก่อน
ครัวหรูกว่าบ้านนะคะ
โอ้โห
แมงทับพลูเป็นห่วงด้านเรื่องกินมากกว่า
ใช่ไหมคะ
ใช่
ใช่ใช่
ไม่สำคัญเรื่องนอน
แมงทับพลูเนี่ยดูจากลักษณะการชอบทำกับข้าวเลยไม่น่าจะผอมนะฮะ
ใช่
นะฮะ มันอยู่ที่กรรมพันธุ์
มันน่าจะเป็นผมมากกว่านะ
นะฮะ
แต่อันนี้มันย้อนแย้งนะคะย้อนแย้งนะคะ
ดูหุ่นแล้วไม่น่าจะใช่นะเกี่ยวกับอาหารนี่
แต่ว่าฝีมือ
มันอยู่ที่คนนะฮะเนาะ การกินมากกว่าอย่างเงี้ยฮะ
แมงทับพลูแต่กินข้าวแต่ละทีไม่เยอะเหรอ
ฝีมือเขาเนี่ยโอ้โหไม่ธรรมดานะคะในการทำ
ก
หรือว่ากินเยอะอยู่
็ เยอะบ้างน้อยบ้างอันนี้แล้วแต่
แต่มันไม่อ้วนเหรอ
ใช่
อ๋อมันอยู่ที่คนกินเท่าไหร่ก็ไม่อ้วนเหมือนพี่เจนกินยังไงก็ไม่อ้วน
ใช่
นี่ยังไม่อ้วนนะคะ
มันอยู่ที่คนเฮ้ยไทยเราดมเฉยๆก็อ้วน
นี่ฮะลุงหวางก็ เทพื้นก็ต้องไปเอาอีกนะฮะ FC รอบสอง
เราแค่ดมเฉยๆก็อ้วนแล้ว
นะฮะ เอาอีกรอบสองนะ FC ยังไม่เสร็จนะฮะ FC ไปกันนะฮะ ไปด้วยกันนะฮะเนาะ
รู้สึกว่าห้องครัวอลังการงาน
ใช่ห้องครัวหรูกว่าบ้าน
ห้องครัวสวยจริงอะไรจริงนะ FC
ผมเน้นห้องครัวมากกว่านะครับผม
เน้นห้อง ครัวนะฮะ
เน้นห้องครัว
บ้านเนี่ยนอนยังไงก็ได้นะฮะ
หัวใจของทัพภูก็คือการทำกับข้าวนะคะ
ห้องครัวมาแล้ว FC อัปเดตห้องครัวนะฮะ
โอเคสำหรับคลิปนี้ขอลาเพียงเท่านี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ
ก็เนี่ยนะฮะนะ
ต่อไปแมงกะพรูก็มีห้องครัวสบายหรือแล้วนะฮะ ปกติอันนี้คือดิฟเดี๋ยวดูห้องครัวเก่าก่อน
ห้องครัวเก่านะฮะนะ
นี่คือห้องครัวอันเก่านะฮะ
หวังนะฮะแล้วก็จะ ลุงเอาแค่นี้เหรอฮะเนาะทรายนะ
ตู้มีอยู่แค่นี้
อ๋อเอามากบหน้าเฉยๆใช่ไหม
หนักจะไม่ไหว
ที่นี่มันต่ำ
อ๋อ
ที่นี่ต่ำก็เลยจะต้องเอาให้ เท่าๆกันกับข้างบน เราต้องเอามา ถมตามที่มันต่ำ
ไม่พออยู่นะฮะ
นะฮะเนาะ
ดู ก็สมควรแล้วล่ะที่จะมีห้องครัว
นะฮะ
เพราะว่าดูห้องครัวแล้วมันก็ไม่พอสำหรับการวางของกัน
ใช่นะครับผมแล้วแต่
มันก็เลยต้อง วางพวก
ใช่เต็มไปหมดแล้วนะฮะ
เอาไว้ข้างล่างนะเพราะมันไม่มีพื้นที่แล้วเนาะ
ใช่ไม่มีแล้ว
ที่แล้วนะฮะก็เลยวางไว้นะครับ วางเอาไว้นี่คือตอนเย็นมันสะอาดเองหรือว่าเราล้างเอง
ผมล้างนะครับไม่มีใครมาล้างหรอกครับผม
หมามันเลีย
ไม่หรอกผมจะจัดการเองนะฮะเนาะ
นึกว่าวางไว้นี่แล้วสักพักหมามาเลียก็สะอาดอะไรประมาณนี้ไม่ใช่ไหม ไม่นะ
ไม่มีหรอก ผม
ไม่ต้องเปลืองน้ำยาล้างจาน
ไม่ต้องใช้น้ำยาล้างจานวางไว้แล้วมันสะอาดเองเลย
ไม่มันไม่สุขลักษณะไม่มี สุขอนามัยนะ
หมาแถวนี้เขาไม่ชอบเลีย
ไม่ชอบ ยังไงอ่ะ
แมงตะปูไม่ยอมไม่ยอมยังไงผมล้าง
เออ
เวลากินข้าวต้องกินให้มันหมดอย่าให้มันเหลือติดจาน
อือฮะ
เพราะว่าเดี๋ยวหมามันจะมาทำความสะอาด
อ่า
โอ้โหลมดีจังเลย
นี่นะฮะเนาะบรรยากาศนะครับ ผมวันนี้นะฮะเนาะก็เราจะมาเทพื้นกันนะครับนะ
คลิป
<laughs> นี่ก็เอาเทพื้นทรายก่อนนะเพราะว่า ดินเนี่ยมันต่ำนะฮะก็เลย ให้เท่าๆกันนะฮะเนาะนี่
แม่ครับ หาเปมาสักอันหนึ่งมาผูกนอน
ใช่เลย
นะ
นะฮะ
จริงนี่ หาเปมานี่ดีเลย
อุดหนุนอุดหนุนไหม
ผมจะมาใช้บริการ
อุดหนุนไหมไม่ใช่ไม่ใช่อะไรนะสนับสนุนไหม
ไอเป้เหรอ
ใช่
มัน20 บาทเองไปซื้อตามตลาดนัดนะ
มันจะขาย20 บาทอ่ะ
เอา
ผู้อุปถัมภ์รายการคือนายโพ
ถ้าไม่งั้น ต้องไปเอาอันนี้
เอาไหน
ซื้อไอ้แงง
แยง
แงงเขาเรียกว่าอะไร
แยงเขียว
แงงที่เราปูแบบทำข้าวทำอะไรอ่ะ
อ่าฮะ
เออ นั่นแหละ เราซื้อมาสัก10 เมตร
มีถาดไหม
มี เอาจาน
เขาเอาอะไรมาเนาะ
จานไม่พอ
นะ ไม่มีถาด
ตำบักหุ่งมากินนำกัน
มีแต่จาน
เว้ย ป้าซอ
ถาดไม่มี
ถาดมัน
ป้าซอน่าจะมี
ไปยืม
นะฮะ แล้วก็ผู้สนับสนุน
นี่ใน
ข้าวเที่ยงนะฮะเนาะ
เทนี่ออก
พี่สาวปานนะฮะเนาะ ไปแล้วนะ ไปยืมถาดนะ
กระตุก
อ่าฮะ
ตอนนี้สาวปานเอาส้มตำมา แต่ไม่สามารถนะ กินได้นะ เพราะว่าแมงทับพลูไม่มีถาดอะไรเลยนะฮะ
ใช่นะฮะ ไม่มีนะครับ
โอ้โห
มีแต่ตัวและหัวใจนะฮะเนาะ
มีแต่ตัวกับหัวใจ หัวใจยังว่างอยู่
ครับผม
นะฮะ
สวัสดีครับ แม่บ้านบ่าวหอม สวัสดีนะครับผม
เอาละ แม่บ้านบ่าวหอม สวัสดีครับผม
นะฮะ
มาอีกหนึ่งคนแล้วนะครับ จัดไป แม่บ้านบ่าวหอม ลุย ลุยเลย เดี๋ยวผมรอสนับสนุน
ลุยอะไร
ลุยแมงทับพลูยำเลย
<laughs> ยังไม่พูดยำเลย
เอา
ล็อกรถแล้วนะฮะ
นะครับ เจ้ามาแต่ไสนี่ฮะ เจ้ามาแต่ไส โอ้ย เขาล่ม เขาล่ม มันเหลื่อมตามาบมาบ เออ เขาล่ม เขาล่ม
มีการมามา
มันเหลื่อมตาแหม เจ้าอยู่กลางแดด ข่อยเหลื่อมตา แจ๋ว
แจ๋วนะ
โอ้ย เสร็จแล้วเหรอ
เสร็จแล้วนะ เหลือพื้น เหลือพื้นนะครับ
อ๋อ เขาจะรดน้ำก่อนใช่ไหม
รดน้ำนิดนึง
อ๋อ
ระดับดินก่อนนะคะ ปรับระดับดิน
ก็คือจะรดน้ำก่อนนะฮะ เดี๋ยวก็ปลูกผัก โอ้ ไม่ใช่ เดี๋ยวก็ลง
ใช่
ลงซีแพคนะฮะ
อ๋อ รดน้ำพรวนดิน
<laughs> นึกว่าจะปลูกผัก
<laughs>
ไม่ ใจเย็น ใจเย็น ผักฝั่งโน้น ตรงนี้จะเป็นห้องครัว
ใช่นะฮะ เนาะ FC นี่ฮะเนาะ
นี่ก็เป็นข่าวเป็นคราวสำหรับวันนี้นะฮะ
นี่ก็เป็นข่าวเป็นคราวสำหรับวันนี้นะ FC
ท่านผู้ชมท่านไหนมีความคิดความเห็นยังไงก็
นะครับผม
คอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ได้เลย
นะครับ ท่านผู้ชมนะครับ มีความคิดเห็นยังไงก็เมนต์มาใต้คลิปนี้เลยครับผม ไปแล้ว ไปแล้ว
เดี๋ยวมาตามที่ตาม
โอเคนะฮะ สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับผม